สวัสดีท่านผู้ฟัง คืนนี้มีเรื่องแปลกที่เล่าต่อๆกันมาจากชายแดนฝั่งลาว ติดริมแม่น้ำโขง เป็นเรื่องของโรงเรียนแห่งหนึ่ง ที่ทุกปีในวันออกพรรษา จะมีแขกประจำเลื้อยเข้ามาเรียนด้วยทุกครั้ง เขาไม่ใช่นักเรียน ไม่ใช่ครู แต่เป็นงูดำตัวใหญ่เงาวับ เลื้อยเข้าห้องเรียนอย่างสงบ นิ่งและไม่เคยทำร้ายใครเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่ที่แปลกกว่านั้นคือ จับไม่ได้ ไล่ไม่ทัน แล้วพอเที่ยงวันก็หายไปเอง ใครที่เคยเจอกับตาตัวเองต่างก็พูดเหมือนกันว่า มันไม่ใช่งูธรรมดา แต่ครูแก่คนหนึ่งในโรงเรียนเคยบอกไว้ว่า เขามาดูแลลูกหลาน โรงเรียนบ้านนาสะอาดตั้งอยู่ชายแดนริมโขงฝั่งอีสาน เป็นโรงเรียนเล็กๆ อาคารไม้สองชั้นเก่าๆ ติดริมป่าละเมาะกับท่าน้ำ คนในหมู่บ้านเชื่อกันว่า บริเวณโรงเรียนเมื่อก่อนเคยเป็นวัดเก่า ที่วัดนั้นเคยมีพ่อปู่ เป็นพระเกจิอยู่ในถ้ำริมโขง และเชื่อกันว่าท่านสำเร็จญาณหลังท่านมรณภาพ คนเฒ่าคนแก่เล่าว่ามักเห็นงูใหญ่สีดำ ว่ายน้ำข้ามโขงมาหยุดที่ใต้ต้นโพหน้าโรงเรียน ก่อนจะเลื้อยหายไปในดิน แรกๆไม่มีใครกล้าเล่าเรื่องนี้ออกเสียง เพราะกลัวจะเป็นเรื่องงมงาย จนกระทั่งมีเหตุการณ์ซ้ำๆเกิดขึ้น ทุกปีวันออกพรรษา งูดำตัวใหญ่เงาวับจะเลื้อยเข้ามาในโรงเรียน ตรงไปที่อาคารเรียนป หนึ่ง ไม่ทำร้ายใคร ไม่เลื้อยพล่าน แต่มันจะมุดเข้าใต้โต๊ะแล้วนอนนิ่งๆ เหมือนเฝ้าอะไรบางอย่าง ใครที่พยายามจับ หรือเอาไม้เขี่ย งูก็จะเลื้อยหนีเร็วมาก เหมือนรู้ว่าคนจะทำอะไร แต่ไม่เคยเลื้อยออกนอกโรงเรียนเลย จนกระทั่งเที่ยงวันพอดี มันก็เลื้อยออกไปเงียบๆ แล้วหายไปทางต้นโพเก่า ต้นเดียวกับที่คนเคยเห็นมันมาก่อน ครูบุญหลาย ครูเก่าแก่ของโรงเรียน เคยเล่าให้ฟังเมื่อหลายปีก่อน แกบอกว่า เรื่องงูนั้นอย่าไปกลัวมันเลย มันไม่ใช่งู แต่มันเป็นวิญญาณของพ่อปู่ที่เคยอยู่ที่นี่ ท่านมาเฝ้าลูกหลาน ดูว่าใครเรียนดี ใครเกเร มาทุกปีไม่มีพลาด แล้วไปอย่างสงบ เพราะงั้น วันออกพรรษา เด็กๆต้องตั้งใจเรียนเป็นพิเศษ เข้าใจบอ ครูบุญหลายพูดด้วยแววตาที่สงบราบเรียบ เหมือนเชื่อมั่นว่าเรื่องนี้คือความจริง แม้แต่ครูรุ่นใหม่ที่เคยเห็นกับตา มีครูคนหนึ่งถ่ายคลิปไว้ เห็นเงาดำๆเลื้อยเข้าใต้โต๊ะเด็ก แต่พอกลับมาดูคลิปในโทรศัพท์ ภาพหายไป เหลือแค่เสียงเด็กคนหนึ่งพูดว่า แม่จ๋า งูดำมาอีกแล้ว ทั้งที่ตอนถ่ายไม่มีเด็กพูดประโยคนี้เลย บางครั้งวิญญาณของผู้ที่เคยมีคุณงามความดี ไม่จำเป็นต้องอยู่ในรูปลักษณ์ที่คนคุ้นเคย เขาอาจกลับมาในรูปของบางสิ่งที่เรานึกไม่ถึง เพื่อดูแล เตือนใจ หรือปกป้องลูกหลานที่ยังอยู่ เรื่องของงูดำในห้องเรียนอาจเป็นเรื่องแปลกสำหรับบางคน แต่มันก็สอนเราว่า ความดีเมื่อทำไว้แล้วจะไม่สูญหาย เมื่อร่างจะดับไป วิญญาณก็อาจยังเฝ้าอยู่เสมอ วันนี้ถ้าท่านมีลูกหลานอยู่ในวัยเรียน จงสอนให้เขาเรียนดีมีวินัย เพราะบางทีคนที่คอยดูแลเขาอาจไม่ใช่แค่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ แต่อาจเป็นใครบางคนที่มาจากอีกภพหนึ่ง